กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้มาพบกับผมในเกม Genshin Impact กันนั่นเองนะ ในวันนี้นะครับผมก็จะมาป้ายยาสำหรับ yaoyao นั่นเองนะครับผมว่าทำไมเนี่ยคุณถึงควรปั้น yaoyao มาเล่นนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้จบแล้วนะครับคุณปั้น yaoyao มาเล่นเนี่ยผมรับรองนะครับคุณปั้น yaoyao มาเล่นเนี่ยคุณจะไม่ผิดหวังกับ yaoyao แน่นอนครับเพราะ yaoyao เนี่ยผมมองว่าเป็นตัวละครธาตุไม้สี่ดาวที่น่าจะดีที่สุดในเกมตอนนี้แล้วนั่นเองนะเอาละครับ เราไปเริ่มกันเลยนะ เรื่องแรกนะครับที่ผมจะมาป้ายยาสำหรับ yaoyao เนี่ยก็คือ yaoyao นะครับเป็นตัวที่ครบเครื่องในตัวมากเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งครบเครื่องเนี่ยไม่ใช่เรื่องพวก damage ก็แรงอะไรพวกนี้นะครับแต่เป็นเรื่องหน้าที่ของตัวละคร yaoyao เนี่ยครับเป็นตัวละครที่ครบเครื่องเรื่องหน้าที่ในตัวอย่างมาก เพราะ yaoyao เนี่ยครับมีหน้าที่ในตัวเป็น 2 อย่างภายในเวลาเดียวกันก็คือ1ครับเป็นตัวละคร defensive healer และอีกหน้าที่หนึ่งนะครับก็คือเป็นตัวละครแปะธาตุนอกสนามนั่นเองนะหรือว่าเราจะเรียกว่าเป็น Elemental Outfield Application นั่นเองนะครับผมเราเรียกภาษาบ้านๆว่าก็ตัวแปะธาตุนอกสนามนั่นแหละครับซึ่งตรงนี้นะมันเป็นข้อดีของ yaoyao เลยมันทำให้บางทีมนะครับเราสามารถลดสล็อตลงมาได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยในทีมอะไรหลายทีมเนี่ยเราสามารถ flex slot ได้1สล็อตฟรีๆซึ่ง yaoyao นะครับมันดีมากๆ อย่างเช่นในทีมไซโน่นะครับที่ปกติเนี่ยคุณอาจจะต้องใส่เป็นไซโน่ฟิต จงลี่อีกตัวนึงก็ต้องเป็นตัวไม้นะครับคือมันต้องมีตัวกันตายตัวนึงแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเล่นเป็นไซโน่ yaoyao และฟิตนะครับมันครบหน้าที่แล้วก็คือมีทั้งตัวแปะไม้มีทั้งตัวกันตายให้กับไซโน่แล้วอีกตัวนึงนะครับก็คือคุณไปใส่ธาตุลมเพื่อให้ damage คุณเพิ่มก็ได้นะครับตรงนี้เนี่ยมันดีมากๆเลยนะสำหรับ yaoyao ก็คือ yaoyao นะครับเป็นตัวละครที่สามารถทำให้บางทีมเนี่ยเราสามารถลดสล็อตลงมาได้นั่นเองนะ เรื่องต่อมานะครับก็คือการใช้เวลาบนสนามของ yaoyao เนี่ยค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นมากๆเลยนั่นเองนะคือบางทีมนะครับ yaoyao เนี่ยก็แทบไม่กินเวลาบนสนามเลย หรือบางทีมนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากได้การแปะไม้เยอะๆนะครับอย่างเช่นทีมพวกบลูมไฮเบอร์บูมเบอร์เจียนอะไรพวกนี้นะครับคุณก็แค่เอา yaoyao มายืนบนสนามแค่นั้นนะครับหรือบางสถานการณ์เนี่ยคือเราสามารถเอา yaoyao มายืนสนามรับการตายได้เลยครับคือเวลาการยืนบนสนามของ yaoyao เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นมากๆเลยนะมันขึ้นอยู่กับทีมซะส่วนใหญ่ ซึ่งตรงนี้นะครับมันเป็นข้อดี มันทำให้ yaoyao เนี่ยมีทีมที่หลากหลายอย่างมากเลยนั่นเองนะครับผม เรื่องต่อมานะครับที่ผมจะป้ายยา yaoyao เนี่ยก็คือ yaoyao เนี่ยครับเป็นตัวละครที่ฮีลแรงมากๆเลยนั่นเองนะ ซึ่งการ overheal ของ yaoyao ตรงนี้นะครับผมมองว่ามันเป็นข้อดีครับมันทำให้บางครั้งเนี่ยเราสามารถปั้น yaoyao เนี่ยค่อนข้างที่จะปั้นง่ายพอสมควร อย่างเช่นปกตินะครับในตัว heal ต่างๆเนี่ยเราก็ต้องอัด HP เยอะๆเพื่อให้มันฮีลแรงๆแต่ yaoyao นะครับคุณสามารถเปลี่ยนช่องนาฬิกานะครับไปใส่ ER ได้ ซึ่งตรงนี้นะครับมันดีมากเพราะสุดท้ายเนี่ย HP ลดไป 4-5 พันสุดท้ายมันก็ฮีลแรงอยู่เหมือนเดิมครับ yaoyao มาเป็นตัวที่ overheal ซึ่งการ overheal ตรงนี้นะครับมันมีข้อเสียด้วยนั่นเองนะก็คือการที่จะเอา yaoyao มา overheal ได้เนี่ยคุณจำเป็นต้องเอา yaoyao นะครับมายืนบนสนาม ซึ่งปกติหรือบาง rotate นะครับอาจจะไม่มีการเอา yaoyao มายืนบนสนามนะครับมันก็อาจจะเป็นข้อเสียแต่ โดยรวมอะครับผมมองว่า yaoyao ยังไงก็เป็นตัวละครที่ฮิวแรงมาก สุดท้ายแล้วอะครับ yaoyao มันก็ฮิวแรงเพียงพอที่จะกันตายให้คุณอยู่ดีนั่นเองนะครับผมซึ่งการ overheal ตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นข้อดีเสียด้วยซ้ำนะ เรื่องต่อมาเนี่ยครับก็คือ yaoyao สน ER ก็ได้หรือไม่สน ER ก็ได้นั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยคือทำไม yaoyao ถึงสน ER ก็ได้ไม่สน ER ก็ได้ เพราะเราต้องถามตัวเองก่อนครับว่าเราเอา yaoyao ไปเล่นเนี่ยคุณต้องการกด ulti yaoyao เยอะไหมถ้าเกิดบางทีมเนี่ยที่คุณเอาไปเล่นอ่ะเอาแค่ yaoyao มาโยน skill บนสนามเนี่ยแล้วก็ไม่ได้เอา yaoyao สลับมากด ulti เนี่ยคุณก็อาจจะไม่ต้องทำ ER เลยก็ได้ครับคุณก็แค่ยัด HP ล้วนซึ่งมันเป็นข้อดีมากๆ หรือบางทีมเนี่ยครับที่เกิดว่าคุณจะเอา yaoyao ไปเป็นตัว dive อย่างเช่นในทีม Bloom Hyperbloom อะไรพวกนี้เนี่ยคุณต้องการเอา yaoyao มาเป็นตัว dive ยืนบนสนาม และต้องการการแปะไม้จาก yaoyao อย่างนี้นะครับคุณอาจจะต้องทำ ER อย่างนี้นะครับมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างยืดหยุ่นเรื่อง ER พอสมควรเลยนั่นเองนะครับผมข้อดีข้อต่อมาของ yaoyao เนี่ยก็คือ yaoyao เนี่ยครับเป็นตัวละครที่ skill ธาตุมันลิงให้เราอัตโนมัติ ซึ่งกระต่ายเนี่ยครับมันจะโยนskill ธาตุในการแปะไม้เนี่ยมันจะโยนให้เองเลยเราไม่จำเป็นต้องไปเล็ง skill แต่บางครั้งเนี่ยครับถ้าเกิดว่ามอนมันแว้นออกจากกระต่ายนะครับก็อาจจะมีข้อเสียก็คือ skill ธาตุเนี่ยครับมันแปะไม่โดน และที่สำคัญนะครับ skill ธาตุมันมีข้อเสียเล็ก ๆ เป็น mechanic นั่นเองนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าเราเลือดต่ำบ่อยๆเนี่ยกระต่ายนะครับมันจะหันมาปา skill ใส่เรา ซึ่งการปา skill ใส่เรานะครับมันจะ heal ให้เรานั่นเองนะแต่การปา skill ใส่เราเพื่อ heal ตรงนี้นะครับมันจะไม่ปาใส่มอน ซึ่งมันทำให้บางทีมนะครับจะมีการแปะไม้ที่ลดลงทำให้ DPS อาจจะ drop หรือบางทีก็อาจจะ rotate ไม่ค่อย work นั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆซึ่งถามว่ามันเป็นข้อเสียที่ใหญ่ไหมมันก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่ครับเราสามารถแก้ด้วยการ dash หลบมอนได้นั่นเองนะก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผม ในเมื่อเราพูดข้อดีของ yaoyao แล้วนะครับเรามาพูดข้อเสียของ yaoyao มั่งคือ yaoyao นะครับมีข้อเสียอย่างแรกก็คือเป็นเรื่องของการแปะไม้นั่นเองนะครับผมการแปะไม้ในมอนหลาย ๆ ตัวของ yaoyao เนี่ยมันจะแปะไม่ค่อนข้างดี อย่างเช่นในบางสถานการณ์หรือในบาง abyss เนี่ยครับที่เราต้องการแปะไม้ให้หลาย ๆ ตัวให้โดนบ่อย ๆ นะครับแต่ yaoyao เนี่ยกระต่าย yaoyao อ่ะมันปาโดนทีละตัวนั่นเองนะครับผมซึ่งบางครั้งเนี่ยก็อาจจะปาไม่ทันเราแต่ปัญหาตรงนี้นะครับถ้าบางทีมหรือบาง rotate นะครับที่มีการกด skill ulti ของ yaoyao นะครับเราก็สามารถแก้ปัญหาการแปะไม้สำหรับมอนหลาย ๆ ตัวของ yaoyao ได้นั่นเองนะเวลาเราเจอมอนหลาย ๆ ตัวเนี่ยครับ yaoyao เนี่ยก็อาจจะมีการแปะไม้ที่ยากสักนิดนึงนั่นเองนะครับผมต่อมาเนี่ยครับก็คือเป็นข้อเสียในเรื่อง skill ของ yaoyao คือ yaoyao นะครับอย่างที่เรารู้ถ้าเราเสียเลือดเยอะมากๆนะครับมันก็จะมีการกระต่ายเนี่ยมาแปะไม้ช้าเพราะมันต้อง heal เราข้อเสีย skill อีกอย่างนะครับก็คือเป็นเรื่องของ skill นะครับมันมีเวลา on time บนสนามเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อย มันทำให้บางครั้งนะครับเวลาที่เราไปเล่นแล้วเราไม่ได้นับเวลาของพวก skill ไม้อะไรต่างๆนะครับมันอาจจะทำให้เราแปะไม้ไม่ได้ และก็จะทำ react ไม่ได้นั่นเองนะครับผมในทีม Quicken เนี่ยครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้นับเวลา skill หรือนับเวลา debuff บนหัววันเนี่ยก็อาจจะไม่มีตัวแปะไม้มาทำ react หรือในบางทีมที่เป็นทีมที่ ทำปฏิกิริยาบ่อยอย่างทีมบูมนะครับก็อาจจะทำให้อาการแปะไม้มันแปะไม่ได้และ react มันน้อยนั่นเองนะครับผมเพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ทำ ER มาเลยนะครับคุณหวังพึ่ง skill อย่างเดียวไม่ได้นั่นเองนะเพราะว่า skill เนี่ยมันแปะสู้ได้ก็จริงนะครับแต่ว่ามันอยู่เวลาได้ค่อนข้างแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวมันก็หมดแล้วมันประมาณแค่5วินั่นเองนะและที่สำคัญเนี่ยครับ yaoyao เนี่ยบางครั้งเนี่ยครับถ้าเจอมอนที่แว้นหนีเราได้นะครับ yaoyao ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องการโยนกระต่ายนั่นเองนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นข้อเสียของ yaoyao คร่าวๆที่ผมรู้หรือผมพอรู้นั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับมาเป็นในส่วนมินิไกด์ของ yaoyao นั่นเองนะครับผมในส่วนมินิไกด์ yaoyao นะครับอาจจะไม่มีอะไรมากนั่นเองนะเพราะ yaoyao เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างจะยืดหยุ่นในการปั้นนั่นเองนะครับผมอย่างแรกเนี่ยผมอยากพูดเรื่องในส่วนของอา talent นั่นเองนะในส่วน talent yaoyao นะครับผมจะแนะนำให้คุณอัพแค่ในส่วนของ ulti และ skill ธาตุนั่นเองนะครับผมตรงในส่วน ulti และ skill ธาตุเนี่ยคุณอัพเท่าไหร่ก็ได้ครับคือการอัพ talent ตรงนี้นะครับเราต้องถามตัวเองก่อนว่าคุณอยากให้ yaoyao คุณฮิวแรงไหมหรือว่าบางทีมที่คุณเอาไปเล่นเนี่ย yaoyao เนี่ยมันฮิวพอหรือเปล่า ถ้าเกิดว่า yaoyao สำหรับคุณเนี่ยมันฮิวพอแล้ว มันไม่ต้องการฮิวที่แรงกว่านี้นะครับคุณก็อาจจะไม่ต้องอัพ skill หรืออัพ talent ตรงนี้เลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังคิดว่าเอ้ยการฮิวของ yaoyao เนี่ยมันยังฮิวแรงไม่พอเราก็ต้องอัพเพิ่มนั่นเองนะครับผมซึ่งการอัพตรงนี้นะครับในส่วน ulti และ skill ธาตุเนี่ยมันก็มี value พอๆกันคือมันก็มีประโยชน์เท่าๆกันนะครับดังนั้นคุณก็เลือกว่าคุณเนี่ยใช้ skill ธาตุบ่อยไหมคุณใช้ ulti บ่อยไหมถ้าเกิดคุณใช้ skill ธาตุบ่อยกว่า ulti เนี่ยก็อาจจะอัพ skill ธาตุให้มากกว่า ulti หรือคุณใช้ ulti บ่อยกว่า skill ธาตุก็แค่อัพ ulti ให้มากกว่า skill ธาตุแค่นั้นเองนั่นเองนะครับผมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะในส่วนของการอัพ talent ต่อมาเนี่ยครับก็คือมาเป็นในส่วนของอาวุธของ yaoyao นั่นเองนะ ในส่วนอาวุธ yaoyao นะครับมันก็เป็นอาวุธที่ค่อนข้างจะยืดหยุ่นนะครับแต่ผมจะมีอาวุธที่แนะนำก็แล้วกัน ในส่วน 5 ดาวเนี่ยครับในส่วนของ Skyward นะครับสามารถใส่ให้กับ yaoyao ได้นั่นเองนะทำไมนะครับผมถึงแนะนำเป็น Skyward เพราะ Skyward นะครับมีออฟลองก็คือเป็นในส่วนอัตราการฟื้นฟูพลังงานนั่นเองนะครับผมหอก Skyward เนี่ยมันมีอัตราการฟื้นฟูพลังงานให้ yaoyao ที่ค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองนะเพราะตัวของ yaoyao นะครับเราไม่ได้สนเรื่อง damage ดังนั้นพวก ATK cri rate cri damage เราไม่จำเป็นต้องสนมัน ดังนั้นเนี่ยครับ Skyward ก็คือเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆสำหรับ 5 ดาวนั่นเองนะครับผมอาวุธต่อมาเนี่ยครับก็คือจะเป็นหอกอย่าง Engrafting นั่นเองนะ Engrafting เนี่ยครับผมมองว่าเป็นอาวุธที่ดีมาก เพราะว่ามันให้การฟื้นฟูพลังงานนะครับมาค่อนข้างที่จะเยอะ มันให้มาถึง 55%เลยนั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆ ในส่วน 5 ดาวเนี่ยครับผมก็จะแนะนำแค่ 2 อาวุธนี้นั่นเองนะ อันอื่นเนี่ยใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ อาวุธ 4 ดาวอันต่อมาเนี่ยครับที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็คือจะเป็นอาวุธของ ฟาโวเนียสนั่นเองนะครับผมหอกฟาโวเนียสแล้วเนี่ยเป็นอาวุธที่ดีมากๆสำหรับ yaoyao ถึงมันจะให้อัตราการฟื้นฟูพลังงานมาที่น้อย แต่ skill passive ของอาวุธเนี่ยมันดี มันให้อนูธาตุนะครับมาค่อนข้างที่จะเยอะ มันทำให้ yaoyao คุณนะครับสามารถลด ER ลงไปได้ และบางทีมนะครับที่คุณเอา yaoyao ไปได้ซะส่วนใหญ่เนี่ยทีมพวกนั้นเนี่ยคุณมีโอกาสทำให้ yaoyao เนี่ยติดคีได้อยู่แล้ว มันก็จะทำให้ทั้งทีมนะครับ ER เนี่ยลดลงมาอีกนั่นเองนะ ก็คืออาวุธฟาโวเนี่ยครับเป็น best in slot ของ 4 ดาวสำหรับ yaoyao แล้วนั่นเองนะครับผม อาวุธ 4 ดาวชิ้นต่อมานะครับก็คือเป็นอาวุธสายฟรีนั่นเองนะก็คือจะเป็นอาวุธ craft ของอินาซุมะก็คือเป็นหอกไคเตนั่นเองนะครับผมเอาหอกนี้เนี่ยมันดีอย่างไรหอกนี้นะครับมันจะคืนอนูธาตุคุณมานั่นเองนะครับผมมันจะทำให้ตัวของ yaoyao นะครับคืนอนูธาตุมาเป็นประมาณ9 หน่วยนั่นเองนะซึ่งมันเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับผมแต่ไคเตนเนี่ยมันดีสำหรับ yaoyao แค่คนเดียวนะครับมันไม่เหมือนฟาวเนียสก็คือผมก็จะแนะนำฟาวเนียสมากกว่าไคเตนนะถ้าเกิดว่าคุณไม่มีฟาวเนียสเนี่ยก็มาใส่ไคเตนก็ได้นั่นเองนะครับผมอาวุธชิ้นต่อมาที่ผมจะแนะนำสำหรับ yaoyao นะครับก็จะเป็นหอกมูลจากซูเมรุนั่นเองนะผมขอเรียกว่าหอกมูลแล้วกันเพราะว่าผมเรียกมันติดปากแล้วนั่นเองนะคือหอกนี้นะครับมันสามารถเป็นหอก sup ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้นั่นเองนะก็คือ skill ของหอกเนี่ยครับก็คือถ้าเกิดว่ามีตัวละครใดเนี่ยไปเก็บใบไม้ขึ้นมาเนี่ยครับมันจะทำให้ตัวละครที่เก็บใบไม้เนี่ย ATK เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งหอกนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับ yaoyao ในทีมที่ทำพวก Aggravate Spear อะไรพวกนี้นะครับก็คือทีมพวกนั้นเนี่ยก็จะได้ผลประโยชน์จากการเก็บใบไม้ตรงนี้นั่นเองนะครับผมและที่สำคัญเนี่ยครับหอกนี้เนี่ยมันแจกชำนาญธาตุให้เราบางทีมนะครับที่ yaoyao เป็นคนปิดปฏิกิริยานะครับมันก็อาจจะทำให้ damage ของ yaoyao เนี่ยครับเพิ่มขึ้นมาได้นั่นเองนะ ต่อมานะครับก็คือจะเป็นหอก 3 ดาวอย่าง Black Tassel นั่นเองนะหอก 3 ดาวอย่าง Black Tassel เนี่ยมันจะดีก็เพราะว่าออฟรองของหอกนะครับมันให้พลังชีวิต ซึ่งมันจะทำให้ yaoyao คุณนะครับมีพลังชีวิตเพิ่มขึ้น เมื่อ yaoyao คุณมีพลังชีวิตเพิ่มขึ้น มันก็จะฮิวแรงขึ้นนั่นเองนะก็ทำให้เพื่อนร่วมทีมนี่ครับมีโอกาสตายลดลงนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะในส่วนของอาวุธของ yaoyao ต่อมานะครับมาเป็นในส่วน artifact ของ yaoyao นั่นเองนะในส่วน artifact นี้นะครับเราสามารถใส่ได้หลายเซตมากๆเลยนั่นเองนะขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยจะเอา yaoyao ไปเล่นในทีมไหน อย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณเอา yaoyao ไปเล่นในทีมไม้แต่ในทีมไม้เนี่ยครับไม่มีคนใส่เป็นตัวเซตสีไม้เลยเนี่ยคุณก็อาจจะเอา yaoyao ไปใส่เป็นเซตสีไม้ หรือถ้าเกิดคุณเอา yaoyao ไปเล่นในทีมที่ทำปฏิกิริยาค่อนข้างที่จะบ่อยและในทีมนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการฮิวมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับคุณก็อาจจะไปใส่ Inductor ได้นั่นเองนะซึ่ง Inductor เนี่ยครับมันก็เป็น artifact ที่ดีมากๆเลยนั่นเองนะมันจะแจก EM ให้เพื่อนค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองนะครับผมแต่ข้อเสียของ Inductor เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ stat ที่มัน มี stat ที่ต่ำสักหน่อยทำให้ถ้าเกิดว่าคุณจะใส่ Inductor จริงๆเนี่ยคุณต้องมั่นใจว่าทีมที่คุณไปเล่นเนี่ยครับไม่ได้ต้องการฮิวจาก yaoyao ขนาดนั้น และที่สำคัญเนี่ย Inductor เนี่ยบางทีมเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณต้องการ ulti บ่อยๆอย่างเงี้ยแต่ Inductor เนี่ยครับมันหายากมันจะทำให้คุณเนี่ยอาจจะทำ ER สุ่มไม่ได้ก็จะเป็นข้อเสียนั่นเองนะครับผม ชิ้นต่อมาที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็คือเป็นในส่วนของเซต4 Tenacity นั่นเองนะ เพราะ Artifact 4 Tenacity เนี่ยครับมันจะเอาไปเล่นในทีมพวก Aggravate พวกอะไรซะส่วนใหญ่ เพราะทีมพวกนั้นเนี่ยครับเราไม่ได้เอา yaoyao นะครับมาสับกด ulti ซะส่วนใหญ่ เราก็จะปากระต่ายลงพื้นซะส่วนใหญ่นั่นเองนะ ซึ่งการปากระต่ายลงพื้นเนี่ยมันจะ trigger กับ Artifact นั่นเองนะครับผมมันทำให้สามารถแจกเรื่องของ damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ค่อนข้างที่จะดีนั่นเองนะมันแจก ATK ให้กับเพื่อนร่วมทีมสำหรับ4 Tenacity นะครับก็จะเหมาะในทีมพวกทำ spear หรือ Aggravate อะไรพวกนี้นั่นเองนะ หรือถ้าเกิด artifact ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยครับคุณไม่มีหรือคุณยังไม่ได้ทำไว้เนี่ยคุณก็ไปใส่เซตยำรอปั้น artifact พวกนี้ได้นั่นเองนะครับผมหรือว่าคุณไม่ได้มายเรื่อง damage สักเท่าไหร่เนี่ยหรือไม่ได้ต้องการmaximize ตัวของ yaoyao สักเท่าไหร่นะครับคุณก็ใส่เซตยำไปเลยครับขอให้เซตยำตรงนั้นเนี่ย ER ถึง requirement ก็พอแล้วนั่นเองนะก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมในส่วนของเซต artifact ของ yaoyao ต่อมานะครับก็มาเป็นในส่วนของเรื่อง ER requirement ของ yaoyao นั่นเองนะครับผมซึ่ง ER requirement ของ yaoyao เนี่ยผมขอหยิบยืมตารางจากเคอร์ฉิง main แล้วกันนั่นเองนะครับผมซึ่งนี่ก็จะเป็นตาราง ER requirement ของ yaoyao นั่นเองนะซึ่งถ้าผมอธิบายไปเป็นคำพูดนะครับมันจะไม่เห็นภาพให้ดูเป็นตารางอย่างเงี้ยมันจะเข้าใจกว่านั่นเองนะซึ่งถ้าผมแนะนำ ER requirement ขั้นต่ำที่เล่นได้ทุกกรณีหรือทุกๆ rotation นะครับผมแนะนำอยู่ที่ 230ถึง250 ครับ ตรงนี้เนี่ยผมการันตีเลยถ้าคุณทำ ER ถึง 230ถึง250 เนี่ยคุณเล่นได้ทุก rotate ครับ คุณเล่นได้ในทุกสถานการณ์ คุณไม่จำเป็นต้องซีเรียสเลยนั่นเองนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากทำให้มันพอดีแล้วก็เอา stat ไปลงอย่างอื่นนะครับ ก็สามารถดูหรือเทียบเคียงกับตารางของเคอร์ชิง main ได้นั่นเองนะครับผมว่าคุณควรจะทำ ER requirement อยู่ที่เท่าไหร่ดี ต่อมานะครับก็เป็นในส่วนของการปั้น artifact ของ yaoyao นั่นเองนะนาฬิกาทรายของ yaoyao นะครับก็สามารถใส่ได้ 3 แบบเลย ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเอา yaoyao ไปเป็นตัว healer นะครับก็สามารถใส่เป็น HP เปอร์เซ็นต์หรือถ้าเกิดว่าคุณต้องการทำให้ yaoyao นะมี ER สูงๆนะก็ใส่เป็น ER เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมซึ่งการใส่ ER กับ HP เปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของการที่เอาไปเล่นเป็นในส่วน healer ซะส่วนใหญ่นั่นเองนะถ้าเกิดคุณมี ER ที่ถึง requirement แล้วเนี่ยคุณก็อาจจะใส่เป็น HP แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังมี ER ที่ไม่ถึง requirement เนี่ยก็ใส่เป็น ER นั่นเองนะ ส่วน EM นะครับก็สามารถใส่ได้แต่จะใส่ EM นะครับต้องเป็นในทีมที่คุณคิดว่าเอาไปเล่นแล้วเนี่ย yaoyao มีโอกาสปิดปฏิกิริยา อย่างเช่นในทีมนินโลนะครับก็อาจจะเอา yaoyao นะครับใส่เป็นนาฬิกา EM ได้นั่นเองนะเพราะ yaoyao มีโอกาสปิดปฏิกิริยาในทีมนี้ ต่อมานะครับก็คือเป็นในส่วนของถ้วยนั่นเองนะในถ้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณเอา yaoyao ไปเล่นเป็นในส่วนของ heal เนี่ยก็ใส่เป็น HP เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปเล่นในทีมที่ทำปฏิกิริยาเนี่ยครับก็ใส่เป็น EM นั่นเองนะในส่วนหัวนะครับถ้าเกิดว่าคุณเอา yaoyao ไปเล่นเป็นในส่วน healer นะครับก็อาจจะใส่เป็นหัว HP เปอร์เซ็นต์หรือว่าเป็นโบนัส heal นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปเล่นในทีมที่ทำปฏิกิริยาเนี่ยก็ใส่เป็น EM นั่นเองนะ ในส่วน sub stat นะครับผมแนะนำให้คุณทำ ER เป็นอันดับหนึ่งเลยนั่นเองนะครับผมรองลงมาก็คือจะเป็น cri rate ถ้าเกิดว่าคุณใส่เป็นตัวของฟาโวเนียเนี่ยก็อาจจะต้องหา cri rate ให้ yaoyao' แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใส่เป็นฟาโวเนียเนี่ยครับคุณก็ไปใส่ในส่วนของ HP เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมรองลงมานะครับก็คือจะเป็น EM นั่นเองนะก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมในส่วนการปั้นของ yaoyao' หรือมินิไกด์ของ yaoyao' ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมในส่วนการมาป้ายยา yaoyao' ว่าทำไมนะครับคุณควรถึงปั้น yaoyao' นั่นเองนะซึ่ง yaoyao' นะครับผมมองว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะยืดหยุ่นนะครับไปได้ในหลาย ๆ ทีมและยิ่งในปัจจุบันนะครับปฏิกิริยาไม้นะครับมันมีการเล่นที่หลากหลายมากๆ และในอนาคตนะครับผมคิดว่าปฏิกิริยาไม้เนี่ยก็อาจจะโดดเด่นขึ้นไปอีก อย่างเช่นในเมืองน้ำเนี่ยครับที่กำลังจะเข้ามาผมเชื่อว่าอย่างไรในเมืองน้ำพวกนั้นเนี่ยก็จะมีการเล่นกับปฏิกิริยาไม้อยู่ดีครับผมเลยมองว่า yaoyao' เนี่ยครับอาจจะเป็นตัวที่อยู่ได้ยาวๆยันจบเกมเลยนั่นเองนะและผมมองว่า yaoyao' นะครับเป็นตัว 4 ดาวธาตุไม้ที่ดีที่สุดแล้วครับเพราะว่า 1 ยืดหยุ่นยืดหยุ่นแบบตัว yaoyao' นี่ผมนึกว่าสลามอะครับยืดหยุ่นมากๆเลยนั่นเองนะใครปั้นมาแล้วเนี่ยหรือว่าถ้าเกิดคนดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยครับและมีความอยากปั้น yaoyao' เนี่ยผมการันตีเลยปั้น yaoyao' มาคุ้มค่าแน่นอนนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับดูรับชมจนจบนะครับผมขอบคุณครับ